สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่ก็ส่งผลกับชีวิตเรามหาศาลเลยนะคะ คือเรื่องทุกข์ค่ะ
ครับคำสั้นๆ ที่ดูธรรมดาแต่ความหมายมันกว้างมากเลยนะครับ ทั้งความเจ็บปวดทั้งกาย ทางใจ ความเครียด ความไม่พอใจต่างๆ นานา
ใช่ค่ะ แล้วคนเราก็พยายามหาวิธีหนีทุกข์กันเนอะคะ ทั้งทำบุญ ขอพรเอ่อบางทีก็ไปทางไสยศาสตร์ หรือไม่ก็โทษคนอื่นไปเลย
ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็เหมือนจะแก้ไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยอยากชวนมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยอิงจากแนวคิดของท่านพุทธทาสภิกขุ จากบทความของโรงพยาบาลธัญญารักษ์สงขลาค่ะ มาดูกันว่าท่านมองเรื่องทุกข์และทางออกจากทุกข์ว่ายังไง
น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าจำไม่ผิดเหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสไว้ว่า สิ่งที่ท่านสอนหลักๆ เลย ก็คือเรื่องทุกข์กับเรื่องการดับทุกข์นี่แหละ
ใช่เลยค่ะ แสดงว่าเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ทีนี้ท่านพุทธทาสท่านชี้ไปที่จุดไหนคะว่าเป็นต้นตอของความทุกข์
ท่านชี้ไปที่เอ่อสิ่งที่เราอาจจะนึกไม่ถึงครับ คือความเห็นแก่ตัว แล้วก็การยึดมั่นถือมั่น
เรียกว่าตัวกูของกูใช่ไหมคะ
ครับใช่เลยครับ ไอ้ความรู้สึกว่า นี่ตัวฉันนะ นี่ของฉันนะ ท่านมองว่าตรงนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาเลย
อืม ฟังดูเหมือนจะขัดขัดๆกับเราเข้าใจกันเนอะคะ เพราะปกติเราก็อยากจะมีอยากจะเป็นเจ้าของสิ่งต่าง
ครับ แต่มุมมองนี้ชวนให้คิดว่าไอ้การมีมากๆเนี่ย บางทีมันไม่ได้นำสุขมาให้จริง ๆ หรือเปล่า
ๆ ในบทความก็พูดถึงประเด็นนี้นะคะ ว่าการมีเงินทองมีอำนาจเนี่ย บางทีมันกลับเพิ่มความกังวล เพิ่มความยึดติดเข้าไปอีก
ก็คือยิ่งมีของกูเยอะ ความกลัวว่าจะเสียมันไปก็ยิ่งเยอะตามไปด้วย แบบนั้นเลยครับ ท่านเลยบอกว่าถ้าจะดับทุกข์จริง ๆ ต้องไปจัดการที่ต้นเหตุ คือลดละเลิกไอ้ความรู้สึกเห็นแก่ตัว กับการยึดมั่นเนี่ยแหละครับ
เข้าใจเรื่องต้นตอแล้วค่ะว่ามาจากตัวกูของกู ทีนี้พอพูดถึงการลดละเลิก ในทางปฏิบัติจริงๆเอ่อท่านพุทธทาสมีหลักการที่ชัดเจนไหมคะ ว่าเราจะเริ่มฝึกวางสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง
มีครับ มีหลักที่สำคัญมาก ๆ เลย ท่านสรุปไว้คมคายมาก คือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่พึงยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเรา
โอ้โห
ครับ คือหัวใจมันอยู่ตรงนี้เลย คือการมองให้ทะลุความรู้สึกเป็นเจ้าของออกไปให้ได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราทำหรือความคิดที่เรามีเนี่ย มันกำลังพาเราไปในทางที่ถูกคือทางที่มันคลายทุกข์จริง
ท่านพุทธทาสให้เครื่องมือง่าย ๆ เลยครับ คือให้ถามตัวเองกลับไปตรงๆเลยว่า แล้วมันดับทุกข์หรือไม่
ๆ อ๋อ
ครับ ถ้าสิ่งที่เราทำหรือเราเชื่อเนี่ย มันทำให้ใจเราเบาลง คลายกังวลได้จริง อันนั้นแหละคือสิ่งที่ใช่ คือสิ่งที่ถูกต้อง
แม้ว่าชื่อเรียกมันจะดูธรรมดาหรือไม่ได้สวยหรู
ใช่ครับ แต่ถ้าสิ่งที่ทำอยู่ แม้จะดูดี พูดจาสวยหรู แต่กลับทำให้ใจเราหนักขึ้น ยึดติดมากขึ้น อันนั้นก็ไม่ใช่ทางดับทุกข์ที่แท้จริง
ฟังดูเป็นหลักที่ตรงไปตรงมามาก ๆ แต่ก็น่าจะทำยากเหมือนกันนะคะ
ยากครับ หาทายมากจริง
ใหม่ขึ้นมาได้อีก เช่น ไปยึดติดกับครูบาอาจารย์ หรือรูปแบบพิธีกรรม
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือถ้าเราแค่เปลี่ยนสิ่งที่ยึดจากเรื่องทางโลก มาเป็นเรื่องทางธรรม แบบว่ายึดในรูปแบบ ยึดในตัวบุคคล มันก็ยังไม่ใช่การดับทุกข์อยู่ดี
อืม
มันก็ยังเป็นอุปตปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นอยู่ดี ท่านเลยเน้นว่าการเข้าใจธรรมชาติของเจ้าอุปาทปาทานนี่แหละ คือกุญแจเลย ถ้าเราเท่าทันความยึดมั่นในใจเราได้เมื่อไหร่ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการคลายทุกข์
สรุปก็คือการดับทุกข์จริง ๆ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถวางไอ้ความรู้สึกยึดมั่นว่ามีตัวเรา มีของเราลงไปได้
ครับ เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามเหตุปัจจัยของมันเอง
พอเราไม่ไปยึด ไม่ไปแบกมันไว้ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดนั้น มันก็หายไปเอง
ถูกต้องครับ การวางลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทิ้งหน้าที่หรือไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่เป็นการคลายการยึดทางใจ ไม่ได้แบกโลกไว้ด้วยความรู้สึกว่าเป็นของฉันตลอดเวลา
ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปสังเกตใจตัวเองกันดูนะคะ
ครับ
ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย มีความยึดมั่นถือมั่นอะไรที่เราอาจจะแบกไว้อยู่บ้าง ทั้งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ ที่มันคอยสร้างความหนักใจให้เราอยู่เงียบๆ
อืม แล้วลองคิดดูว่า การวางลงแบบที่เราคุยกันวันนี้ มันพอจะมีจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้างนะครับ